ติค่ะ ใบเตยแล้วก็วานิลานะคะ หอมมากเลยค่ะ
ตามมาชิม Channel
ตามมาชิมสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะตามมาชิมร้านฟินฟินโดนัทนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่สี่แยกศรีทรายมูลนะคะ สังเกตง่ายๆจะอยู่ติดกับทวียนต์นะคะ ฟินฟินโดนัทมีให้เลือก 2 รสชาตินะคะ มีรสวานิลาแล้วก็รสใบเตยนะคะ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 4 ชิ้น 20 บาทเองค่ะ ตกชิ้นละ 5 บาทเองนะคะ จะซื้อไปทานเล่นหรือว่าจะซื้อไปเลี้ยงในงานบุญต่างๆก็ได้นะคะ วันนี้ตามมาชิมจะซื้อไปทำโรงทานด้วยนะคะ
แช่นถึงบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะคะว่าฟินฟินโดนัทจะฟินอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโดนัทมี 2 รสชาตินะคะ ก็คือ 1 ใบเตยแล้วก็ 2 วานิลานะคะ ตัวนี้จะเป็นถุงละ 20 บาทเองนะคะ ได้ 4 ชิ้นค่ะ ส่วน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเป็น แยกเป็นชิ้นหรือว่า 2 ชิ้นก็ได้นะคะ ก็ตกชิ้นละ 5 บาทเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าฟินฟินโดนัทรสชาติจะฟินอร่อยขนาดไหน ตามมาชิมกันเลยจ้า นี่นะคะ 2 รสชาติค่ะ ใบเตยแล้วก็วานิลานะคะ หอมมากเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ด้วย เดี๋ยวมาลองใบเตยก่อนแล้วกันนะคะ นะคะ คือ แป้งนุ่มมากเลยอะค่ะ เบามาก ฟูเบามากเลยค่ะ แล้วก็ ราคานี้ หอม ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ชิ้นแค่ 5 บาทเองค่ะ ด้านหน้าเขาก็จะคลุกด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ โรยด้วยไอซิ่งนิดหน่อยค่ะ ไม่หวานมากค่ะ อันนี้เป็นวานิลานะคะ หอมนุ่มอร่อย คุ้มมากเลยนะคะ โดนัทชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ 4 ชิ้นเพียง 20 บาทเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจจะไปอุดหนุนนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ อยู่ตรงสี่แยกศรีทรายมูลนะคะ วันนี้ตามมาชิมต้องขอตัวไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าเราจะตามมาชิมที่ไหน หรือจะรีวิวกินอะไร ทำอะไรกิน อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ